สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เช้าวันที่ สิบเจ็ด นะคะธันวาคมนะคะ อากาศหนาวๆวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวานะคะ ครัวหมอลำเสียงวิหคโดยแม่ครัวตูมตามแม่พูนนะคะ แม่หอยค่ะเฮ็ดข้าวต้มหม้อบักใหญ่ค่ะข้าวต้มหมูนะคะพี่น้อง ข้าวต้มหมูสับนะคะ ใส่เห็ดหอม ใส่หมูค่ะพี่น้องขามาเด้อมากินนำกัน เอาน้องๆผู้ใดตื่นแล้วก็มาเด้อค่ะน้องๆผู้ใดตื่นแล้วก็มาค่ะข้าวต้มหม้อบักใหญ่อากาศเย็นๆตื่นเช้าขึ้นมา กินข้าวต้มหม้อบักใหญ่ค่ะ
หัดเรียนภาษาอังกฤษก่อนเลย
เอามันสิไปยากนะภาษาอังกฤษนั่นบ่ยากเลยมันมีคนสอน
แมน you are handsome เออเออนี่ไอ
เนี่ย นี่
ไอ honey
ติวนี่มันสิไปยาก
ไอ honey เออ I honey
มันบอกว่าอยากกินฮ้อนบ่
บ่
แม่นบ่
บ่แมน
บ่แม่นติ
แม่บ่แมนแม่ ไอ honey น่ะมันลึกลุ่มลึกก็นั่นเองเออ I honey
โอ้ยี่จงกระไดเนาะสู
กระดอทมทม สมจอยมาดอง
ไม่อยากที่ว่ากระดอทมทมสอนภาษาอังกฤษนะคะพี่น้องสิพากัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้ได้อย่างเดียวแม่ Good morning, good afternoon, good evening, thank you. Hello, hi.
This is a book น้ำเด้อ Sit down, thank you เอาคำนี้น้ำ
I'm fine. How are you today?
เอาลองแนะนำสิแนะนำว่าเขาแบบเขาแบบว่าแนะนำ
รอภาษาจะเตือนอีกแล้ว
อ้าว
Hello, I am. My name is Trang Porn Wayaphat and nickname is Yuki.
นายนายผู้มากวนได้บัดนี้
มิสยูกิ
ไปเข้าสอบ
อุ้ยได้ไหมนี่ค่ะกำลังโซเรี
กำลัง กับเรื่องมีสแกนอยู่แม่
เขากำลังโซเรียงหน้างาม
ว่าหันไปดู
หมอลำบัณฑิตนะคะ ปริญญาโทเพิ่นบัณฑิตบ่ก่อ
มหาบัณฑิต
มหาบัณฑิต ปริญญาโทมหาวิทยาลัยขอนแก่น หมอลำเพชรชลาพระธาตุขามแก่นจงอางคลางซอดแจ้งนะคะ
ใช่แล้วบ่นี่
เพิ่งไปรับปริญญามานะคะ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เธอไปปลุกอีเคทีเหรอติ
ไปปลุกแล้วค่ะ
เอาปลุกปลุกมันตื่นไปฮะนี่
มันบ่ทันได้ตื่นตอนไปปลุก ทุบประตูจักสิบเทื่อนี่ล่ะ
เธอไปทุบหอดประตูมันพุ่นน่ะ
ทุบแล้ว
เอามันสิบ่อันโพดด่าเธอติ
มันโพดด่าหนูหนูก็โพดด่ามันขึ้น
อ๋อคือบ่ได้ย้านมันบ่ค่ะ
บ่ค่ะคันมันโพดด่าหนูหนูสิเอากากบาทไปตีทั้งนอกรัดไว้บ่ให้มันออกมาให้มันตายคาห้อง
ด่ามาคือด่ากลับ
กากาว่าเหม็นแล้วพุ่นน่ะจะค่อยไปอั่นแกะออก หนูสิเอากากบาทนี่ไปตีทับประตูไว้บ่ให้มันออกมาเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้ไล่วิชาวิดีโอกันเนี่ย
บอกว่ามันจะเป็นคนที่มีอิทธิพล ล่องจาก ลูกล่องล่องล่องจากคนในบ้านไหมอ่ะ คนในบ้านมีสิเป็นไอเอก เป็นไอเอกและแม่ฟ้องเป็นองค์หัว
ที่บ้าน
ทักหาได้เรื่อง ก่อนเสร็จจะพากัน
มาแต่อันมาแต่
พี่ตู่ไปไหนอ่ะ
ยังมาไม่ถึงค่ะ
ยังมาไม่ถึง
เอามาแล้วค่ะสวัสดีครับ
เคทีเลย อีเคทีเลยจงอามานั่งเคทีดู
จงอาเอิ้นแม่ตู่น้ำแน่
พี่ออนพี่อ้อนแล้วก็ฟาชุดามอนพี่
เอาเมื่อเจ้าคือใช้เสียสีเดียวกัน วันอย่าง
โดยบังเอิญ
อืม ฉากแรกกำลังจะเริ่มนะคะ
โอ้
เอาบอกเจ้าอยู่นี่เจ้าจะจงหาผู้ให้อยู่
เก่งงามเนาะ
เอาไป
แจ็คเราก็เห็นนั่งดักย้อนตะแซะเนาะ
เอาจงอางอยู่ทางหลังเธอนี่แม่นี่แม่นี่แม่จงอางแม่
จงอ่างสิมันงามมันจงอ่างเขาล้อมแม่
เอาติ
เราสิงตาหน่อย
ไอ้จงอ่างไม่อ้ายแม่ การเต้นตัว
เจตุนนะคะเฮ็ดซูหมูกินอีกแล้วครับพี่น้องค่ะ
เอากากบาทไปตีไว้แล้ว
จงอ่างสิมันงามเป็นนี่
เป็นสะอ่อนบ่ค่ะ
อยากจะสั่งกับสั่ง
ไม่เอาเลยค่ะพี่เอกเอาคุณป้าจางค่ะแม่กบร้อย
สั่ง
จากเจ้า
เอาเด้อ
จากเจ้า
เสกเสก
เสก
โอติ
เอายังกระแดมันหอดเลย
ว่ามันอีก
หูหากิน
หัวกล้วยปิ้งก็ได้ อยากกิน
ครับกระดึงให้พี่น้อง เผ็ดบ่นี่
ยิ่งกว่าเดี๋ยวจะว่าแซ่บ
พี่ไม่เอาน้ำอะไรหรอ
สร้างน้ำมาดิสร้างน้ำบาท
นั่งเลย
เอาน้ำแพ็คนึงก็ได้
น้ำเปล่า กินไป น้ำเปล่า
อะไรจะกินมาแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันค่ะ พี่เอกสิมีมาสู่หมูกินตลอดนะคะ
เอกวิรศักดิ์เป็นผู้ต่ำซูโม่กินนัวบันปานหยัง
ตลอด
เบื้องหน้าผู้ต่ำรถไปแต่นัวครับบ่
ตลอดเนาะเอกวิรศักดิ์เนี่ยเนาะ
นัวเลิก
แซ่บอีหลี
ก็กินตำเมียงได้เลยนะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาซ้อมกับพักกันพักกันเศร้าช่วงเบรกเวลากะแซ่บๆแล้วทีละ ผู้ใดว่างก็มากิน
บ่ตุกกับบ่ตุกปวดบ่ตุกนี่
ง่วงๆกับจนซื่นเบื้องบักพริกก็แล้วกัน
ค่ะ
ผู้ใดบ่ออกจากง่ายกับบ่ลุกจักเทียอ้าย ผู้บ่ออกจากง่ายบ่
พี่น้องบ่อยากนำให้มันหูจักไปต้น
นี่ตำถาดของแท้ค่ะ
ใช้ประถาดมาเลยบ่กันใช้ถ้วยเคยเป็นตำถ้วย
อืมนั่นเห็นบ่
เอามา เวลาการไฟฟ้าในเมืองมันมีแต่
จากทุกอย่างกินคำใดก็บ่อยากถอย
น้ำปลาแดกนัวๆนะคะ
ทั้งเผ็ดทั้งกิน
ไล่แตก
ผู้ใดง่วงๆมาจนตื่น ช่วงเบรกพักระว่างซ้อม
ผมมีกระใส่แต่พี่ซีไปก่อนละมึง
บ่ต้องมาแอบเลย
เป็นหยัง
เป็นหยังคือมาสาย
เอ้า
ฮะ
เป็นยังคือมาสายสัน
มาสายอีกแล้วติมื้อนี้
บอครับวันนี้ผมมาไวที่สุดครับ ผมมาก่อนอ่าแบมธนวัฒน์ครับแล้วก็มาก่อนแบงค์น้องสุชัยครับผม
แม่ไลฟ์สดมี เอฟ ซี ถามแม่บอกเขาไปแล้วว่าอย่าเพิ่งมาถามหาเพราะว่าสามคนนี้มาสาย
อ่ามาแต่โดน
มีเสกเวทมนต์แล้วก็แบงค์นนทชัยแล้วก็แบมธนวัฒน์
แต่โดนแล้วครับมาแต่โดนแล้ว
จริง
จริง
ไม่สาย
ไม่สายครับ
กูบ่เสียเด้อนี่ บักกันนึงว่าสายเรากับบักกันนึง
สิบสองนาที
ก่อนอาหารฮะ
เลทสี่สิบสองนาทีเพิ่งมาเที่ยงสี่สิบสอง
เออครับ
เดี๋ยวนี้ยังบักกันนึงอีก
ครับผม
บักเลี้ยงน้อย
แม่นครับ
ฝากก่อน
ว่าว่าอยากว่ากับมันดอกบักเลี้ยงน้อย
สายตลอดบ่เคย
ว่าจนว่าจนขี้ข้านว่าแล้ว
แม่นครับแม่ อันนี้แบมก็มาแล้วครับ ตอนนี้เขาสากครับผม
แบมกับเสกใครมาก่อน
ผมมาก่อนครับ
โอเค
โอเค
น่ารัก น่ารักไหม
น่ารักมากๆครับ
ค่ะพี่น้องฝากพี่น้องติดตามลูกๆแม่ใหญ่ไฟเนี่ยเด้อค่ะ
ครับผม
คันมันด่าคันมันมาสายเลยแม่ไฟสิตีมันทะรุ่นแสฟาดเพี้ยเลยค่ะ
แน่นอนครับหอมแก้มเล่าทีเดียวก็เศร้าครับผม
เอานั่น
นั่นเห็นไหม
มี บางงาม ต้องเอียงซื้อไปซื้อมาไต
<laughs>
มาผมไปดีบอกครับแม่ เดี๋ยวพวกผมสองคนอยู่กับผู้ใดครับ แม่ยางออกมาเอามากอดเอาลูก แม่เอาลูกไปลำบากก็ได้ไอ้แม่ยางมาแล้ว
กินเมื่อย
แม่เอาลูกไปลำบากก็ได้ ไอ้ความลำบากกับความลำบากนี่จะเป็นของแม่กับพ่อ
แกล้งเขาได้เนาะแต่กดก็กด ยามเขาบอกแต่กดดีดี มือจะจิตใจเดี๋ยวผม
สี่คนพ่อแม่พ่อแม่
ออกอากาศฟรี
เก้าอยู่แต่ว่าเขาได้หมายถึงว่าทะลุใจของน้ำไม่เดียว
บอมันลายปวด ประทับเก้าสิบห้า สูงร้อยเจ็ดสิบ ปัจจุบันสูงร้อยสิบห้า
มัน
จะไปรู้ทำไม
ถ้าเราอยู่นิ่งๆแบบ จับเมียจับลูกแค่นี้นะ โดยที่เราไม่ล็อกแรกแบบเดี๋ยวมองนู่นนี่นั่นเลย ต้องใส่ข้อมันดิ่ง แล้วก็เบาหน่อย พอหักจะลูก เดี๋ยวพอต้อง พูดให้มันออกมา
โอ้ยทางค่อยทางบอกเอา
ยัง
เสียเสียเสีย
เสื้อไม่มีเลย
รองเท้าพี่น้องเปลี่ยนรองเท้าใหม่อีกแล้วค่ะ
อันเก่า
สมชื่อว่าพระเอก อันนี้อันนี้ก็คล้ายๆของบอสนกนะคะ อีกอันนี้ก็อันนี้
นันดูกี
เออเหมือน
เหมือนหัวหน้า
พี่น้อง นี่คือว่าพระเอกแพ็คคูบริยอมแพ้บอสนกเลยนะคะสวัสดีพระเอกฟังนะคะ
โอ้ยบอกคือบอกคืออะไรเนาะ ยังมาสวยอยู่ อีหยัง
เลทจากชั่วโมงมาดิ
เกือบสองชั่วโมง
นอนบ่ตื่นหรือจังใดบอกแม่มาตรง
เวลาเวลาเคยดูไหมฮะ
อ๋อ
น้องลุงมาถ่าคนในวงมาถ่าหัวหน้ามาถ่านี่ฮะ สำนึกไหมเนี่ย พี่ออสเป็นผู้ใหญ่เห็นไหมแม่ โต ได้มารอคุณ
บ้านสาย
คุณเคย
มาด่า
เคยดูเวลาเวลาไหมฮะนาฬิกามีไหมยืมเพื่อนมาเหรอ
ไอ้พยายามมาเร็วอยู่แต่ว่า พอดีมันมีธุระสำคัญนิดหน่อย
กลางคืนไม่รู้จักหลับจากนอน เป็นค้างคาวหรือไง
มึงก็รู้
ไปกับว่าข้างนอนพร้อมจอด
ๆ ไปน้ำกันมาแมันบ่นี่สรุป
มันมาจากขอนแก่นเนี่ยมันจากอุดร อันนี้ธุระมากเนี่ยโทรศัพท์หน้าจอแตก
ก็ทำยังไงให้มันแตก ไอโฟน สิบสามนั่นบ่
มันตกเตียง
ป๊าดบ่ได้ใส่ฟิล์มติ
ตกเตียงครับ
เลิก เรื่องอย่างนี้อย่างนี้
วัดตาวัดใจกว่าได้
บอกเรื่องมาเล่า
แสนดี
แต่ลูกสาวว่าท่านได้คืนคิวตีห้าคุณตัวค่ะ
แต่ตีห้าคุณบอก ปวดพูดแม่
แม่เสียงหัวไม่เกี่ยวแท้ แม่เสียง
ครับมือแม่ของ
สามเมตรแล้ว
ครับแม่ มือนี่คุณแม่ของหนูน่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เอ๊ะอาทำแค่นี้เลย
แม่แดดแดงหาแรงเจ้าเอาด้วย เอาด้วย กินหอดคิดถึงคุณแม่หลายครับ แม่เจ้าสาวก็ยังคุณจบผู้งามขนาดนี้ ตัวเจ้าสาวน่ะสีงามปานใดล่ะครับคุณแม่
เจ้าสาวน่ะสวยหยาดเลยหยาดเยอะ
โอ้ยตายแล้ว
ดูวัวดูเห่าดูนางต้องดูแม่เจ้าสาว การเดิน เลยสมฐานะ
อยากเห็นหน้านวลละอ่อนที่สุดในสยามความเห็นนะครับตอนนี้นะเห็นจังไหนน้องเห็นจังไหนน้องเสียงเจ้าสาวแล้วเราไปน้อง
จะรอชาอยู่ไงอยากเห็นก็ต้องจัดให้อยากได้ก็ต้อง
ยูกิ ยูกิลูก ยูกิ
เฮ้ย ยูกิหาย
ยูกิน้องมิ้นไม่หนัก
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ คือว่าอีนวลละอ่อนมันหนีไปกับบักจันทอดแล้วค่ะ
นวลละอ่อนหนีไปกับบักจันทอด เอาเอาไหม
หนีไปกับบักจันทอด
มีตัวก่อนให้เป็นตัวก่อน
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะแม่วันหน้าขา ข้อขาดกับปันนี่ดักค่ะ อีนวลละอ่อนมันหนีไปกับบักจันทอดแล้วค่ะ
นวลละอ่อนหนีไปกับบักจันทอด
ฮะนวลละอ่อนหนีไปกับบักจันทอด
ว่าว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่ตกใจบอกว่าแม่ค่ะ
บอ หลายจอคนมามาเอาให้ โอ้ยมีหัวแก
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ให้ให้ข้าก็คุยแต่กูให้กูเดียวกับพ่อ
ที่จะลงตามความผิดได้เขาได้ เจ้าต้องไปตามเอาเรื่องละอ่อน ตื่นครับ กลับมาแต่งงานกับหลวงปางคำโดยเร็วที่สุดถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้ เจ้าเตรียมตัวตาย
ถึงกับประหารเข้าใจบ่
ที่แห้งต้องสู่ รถแท็กซี่ ให้มันเดินเสียจังเต่าขึ้นมานอนมาเต่าขึ้นมานอนมา
พี่น้องนี่คือคลิปเบื้องหลังการไลฟ์สดนะคะ การซ้อมการไลฟ์สดไลฟ์สามสิบเอ็ดนะคะ วันศุกร์นะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะบ๊ายบาย